สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เราก็จะมาบำรุงพืชผักของเรานะคะ ที่เราปลูกใส่กระถางเอาไว้เนาะทำยังไงให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ โตไว ใบเขียวใบงาม มีรสชาติดี เหมาะมากเลยสำหรับพืชผักกินใบนะคะทำให้พืชผักกินใบของเราเนี่ยค่ะ กรอบ อร่อย ใบจะไม่มีความขมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัด ก็เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปบำรุงกันแบบวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ เราก็จะไปดู ปุ๋ยที่ยายปานใช้รดประจำเนาะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ 10 ลิตรค่ะ เราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะทำไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีนมรสจืด มีน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ ยายปังก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ เราใส่เท่าไหร่ก็ได้ นะคะ จะมีน้อยมีมากใส่ได้เลยนะคะยายปังก็เตรียมไว้ประมาณ2ลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะเขาจะตกตะกอนเนาะยายปังก็ ใช้คนๆหน่อย ก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ใช้รดได้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเนาะ ไปรดกันเลยค่ะ บำรุงง่ายๆนะคะบำรุงพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ ก็จะบำรุงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รดได้เลย พืชผักโตไวนะคะ ใบงาม ทำให้มีรสชาติดีด้วยนะคะ ยายปังก็จะใช้บำรุงนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ นะคะเร่งโตเร่งงามเร่งเขียวได้อย่างดีนะคะ เราจะรดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้ค่ะ ทำให้พืชผักของเรานะคะโตไวใบงาม ทำให้มีรสชาติดีกรอบอร่อย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ